เอ่อป้อมปืนนะครับป้อมปืนเนี่ยมันวางได้กี่ตัววะจำไม่ได้ โอเค วางสแปมไปด้วย เอ้ยงบพอใช้ได้ มีที่วางเยอะ
มาลิตันโพนี่
มาอีกแล้วเหรอ มาไง
มานี่
เหี้ยกูรวยเลยแต่
อืม เฮ้ยมันโอเคเต็มแล้วเต็มแล้ว ตอนนี้เต็มแล้ว
ฟังเสียงล้อนะรอฟังเสียงล้อ
โอเค อุ้ยโอเค เก็บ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  เก็บ energy เก็บ energy
ไม่รอฟังเสียงหัวเราะก่อนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่าตายแล้ว อย่าตายแล้ว
อุ้ยเรื่องมันเหลือสามพัน
อ้าว
เรื่องมันเหลือสามพัน
แอดเพื่อนหน่อย add เพื่อนหน่อยบอกบอกเพื่อนหน่อยโอ้ว่าจะ
เอาเพื่อน
add เพื่อนเล่นต่อเฮีย
เรื่องมันเหลือสามพัน โอเค โอเค อุ้ยลืมเปิดเสียงเกม เสียงดังเวอร์เลย
บัฟจะแท็กทำไมไม่บัฟ
โอเคชนะพี่มัดเรียบร้อย ชนะ ชนะชนะแล้ว yes ชนะ